สวัสดีครับทุกคนครับบ่าวเกษตรรายงานตัวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่นุชยบุตรนะครับ PZ Ranch Farm นะครับเป็นฟาร์มวัวบราห์มันเลือดร้อยครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมมานิเทศนักศึกษาสาขาศึกษาของสาขาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศที่ไร่นุชยบุตรนะครับ เนี่ยที่นี่อากาศดีมากครับเช้านี้ครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านคาเฟ่นะครับ นี่มากครับงดงามสวยมากครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานครับ อันนี้เป็นนักศึกษาฝึกงานครับสวัสดีครับเด็กๆครับผม ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ของนักศึกษามกาฬสินธุ์อยู่นี่จักเดือนแล้ว
2 เดือน 3 วันแล้วครับ
โอเค อยู่ต่อเลยไหม
ครับ
<laughs> โอเคครับ เจอพี่ก่อนครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ น้องฟิวเนาะ
ครับอยู่ครับเป็นสัตว์บานอยู่ที่นี่ครับ
น้องฟิวจบที่ไหนนะ
จบจากราชภัฏสกลนครครับ
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
กัปปนาท
กำมนาถนะครับเผื่อได้ดูคลิปนี้นะครับ น้องฟิวมาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ประมาณเข้าปีที่3
ปีที่3เนาะที่นี่ก็คือชื่อฟาร์มว่า
PZ ไร่นุชบุตรครับอยู่ด่านช้างสุพรรณบุรี
จะเป็นภาษาอังกฤษ PZ PZ คืออะไร
PZ ย่อมาจากป่าซาง
ป่าซาง
ครับ
คือที่มาที่ไปคืออะไรครับ
ป่าซางจะเป็นหมู่บ้าน แต่ก่อนเฮียเขาจะตั้งหมู่บ้านตั้งฟาร์มอยู่ที่หมู่บ้านป่าซาง แต่ว่าที่นู่นมันกันดารนิดนึงครับไฟน้ำมันเข้าถึงยาก
แล้วก็ เลย move มาอยู่ที่นี่
ครับก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่
ที่ด่านช้าง แล้วก็เลยเอา PZ มาด้วย
ใช่ครับเป็นชื่อแรกที่เขา
อ๋อที่มาที่ไป เผื่อใครหลายๆคนเห็นบริเวณบั้นท้ายของวัวบราห์มันเลือดร้อยเนาะที่มี PZ อยู่ ก็คือผลผลิตจากที่นี่นะครับวันนี้ผมใช้เป็นภาษากลางก็แล้วกันเนาะโจฟังออกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ฟังออกเนาะ
เอานิดนึง
<laughs> อยากให้น้องๆ แล้วก็ให้พี่ฟิวพาผม แล้วก็ทุกคนที่ดูช่องบ่าวเกษตรนะครับ อยากให้เห็น บรรยากาศของไร่นุชยบุตร PZ Farm ที่นี่นะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็คุยกันสนุกสนานก็แล้วกันไม่ต้องซีเรียสเนาะไปโอเคครับเนี่ยที่อยู่เนี่ยครับ
ได้ได้ ครับได้ได้เลยครับ โซนนี้จะเป็นโซน แม่พันธุ์ แม่เลี้ยงลูก จะทั้งหมดแหละครับจะเป็นโซนแม่พันธุ์แม่เลี้ยงลูก
อันนี้เพิ่งคลอดแล้วนะ
ใช่ก็แต่อายุประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแหละครับ
อันนี้คือเป็น Hall of Fame เลย สุดยอดมากนะครับ เป็น พื้นที่ที่ การันตีได้หลายๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้วยรางวัล โอ้มีถ้วยใหญ่ด้วยนะ
มีส่วนมากจะเป็นถ้วยพระราชทานทั้งหมดเลยครับ
ขอแอบเข้าไปดูคนลุกเลย
ใช่
นี่ครับ ข้างบนครับถ้วยพระราชทานครับ ครับเยอะมากอันนี้ก็คือเป็น เวลาที่ออกไปประกวดตามสนามนี่คือตัวการันตีของนัก
ครับไปตามสนาม
breeder นะครับที่ ทำให้เกิดนี่ครับทุกคนครับ PZ นะครับ PZ Breeder 12 โอ้นี่ครับขออนุญาตดูก่อน น้องฟิวจำได้ไหมตัวนี้ลูกของใคร
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามาจากอเมริกาครับ
อันนี้ดุจังหน่อยนึงใช่ไหม
ดูครับดูครับดูครับแม่ตัวนี้ดู
โอ้โหสูงท่วมหัวเลย นะครับนี่คือลักษณะของแม่พันธุ์ที่นี่เอาง่ายๆครับว่าเอาถามแบบชาวบ้านเลยปะเราเดินเข้าไปข้างหลังเลยอันนี้ แสะสอดแทรกได้หรือไปช่วยงานข้างหลังเราได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะขอเข้าไปดูวัวประกวดสักหน่อยนึงนะครับตรงนี้ว่า จะงดงามแค่ไหนอีกอันนึง ผมถามเล่นๆหน่อยนึง
ครับได้ครับ
ในฐานะที่เราอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็เคยเป็นนักศึกษาฝึกงานที่นี่ด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็กลับมาที่นี่ ระหว่างวัว สีแดง
สีแดง
กับวัวสีเทา
ครับ
มันต่างกันยังไง
จะต่างกันเยอะนะครับแบบ ถ้าตามหลักผมเลยผมมองว่าวัวเทาจะได้ น้ำหนัก
อ่า
โครงสร้างกล้ามเนื้อจะใหญ่ น้ำแบบประมาณว่าน้ำหนักจะเยอะกว่าวัวแดง
อืม
ใช่วัวเทาแบบเนื้อจะเยอะกว่าวัวแดง
แต่โซนอีสานวัวแดงแพงกว่า
ใช่อะวัวแดงจะได้ราคากว่าวัวเทา
เพราะอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ด้านหลังตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นแปลงแกะอันนี้เป็นแกะ White Dorper
โอ้โห
นำเข้ามาจากแอฟริกาใต้ครับ
หลังจากที่เราผลิตแล้วเราก็ขายลูกด้วย
ใช่ขายเป็นหย่านม
อื
4 เดือน
มครับส่วนใหญ่ลูกค้าเราคือใคร
ลูกค้าก็ เกษตรกรทั่วไปครับ
ที่นี่เขาเลี้ยงแกะเยอะเหรอครับ
ก็มีเยอะอยู่
เมื่อกี้เห็นแล้วครับที่เขาลงในแปลงครับมีตัวแบบ
<laughs>
มัดเป็นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ
จะ
เยอะเยอะไหม
พัน
แกะที่นี่ครับ
อยู่นี่ประมาณ60แม่
60นะฮะแต่ว่าเป็นแกะนำเข้าหมดเลยนะครับ ที่ถามน้องฟิลเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า ระหว่างสีแดง
ครับ
กับสีเทาต่างกันยังไงนะครับ
เนี่ยดูกล้ามเนื้อก็ได้ดูกล้ามเนื้อ
อือฮึ ลอง อันนี้เป็นคอกไหนครับ อันนี้
อันนี้เป็นแม่เลี้ยงลูกครับ
เป็นแม่เลี้ยงลูก
ใช่
แต่ทำไมเราถึง เลี้ยงรวมกัน
ก็มันจะเป็นง่ายต่อการจัดการ
ครับ
เวลาเอาแม่มารวมกันอย่างนี้ จะง่ายง่าย
ส่วนลูกก็คือ ก็อิสระเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับจะมีข้างในจะเป็นกรงลูกวัวเอาไว้เขานอนตอนกลางคืนเขาจะเข้าไปนอนข้างในแล้วก็มีอาหารเขากินตลอด24
อ๋อ
ชั่วโมง
อือฮึมันทะเลาะกันไหมนี่
ก็แรกๆมีแค่แรกๆแค่นั้นครับ
มีแค่แรก
หลังจากมันจัดการฝูงมันก็เรียบร้อย
ๆแสดงว่าที่นี่ก็คือมีทั้งสองสีเลยที่ผมบอก
ใช่ครับแต่หลักๆจะแม่บล็อกทั้งหมดที่เป็นวัวแดงแม่บล็อกจะเกิดจากวัวเทาหมดเลย
อ๋อเหรอ
ครับทุกตัวเลยครับ
แสดงว่ามันก็มีพันธุกรรมที่เป็นแดงมาก่อนรุ่นบรรพบุรุษเขา
มันจะ มีวัวเทาเนี่ยวัวเทานี้มันจะเป็นวัวเทาโบ๊ท
อืม
อันนี้วัวเทาธรรมดาดูมุมก็รู้ว่า
ครับ
วัวเทาโบ๊ทโบ๊ทจะสามารถไปแดงได้
อืมอืม
ครับ แต่ว่าเทาเนี่ยมันต้องไปโบ๊ทก่อน ถึงจะไปแดง
ครับ
ถ้าวัวเทาแล้วบางตัวก็จะออกมาเป็นถ้าวัวเทาแต่วัวแดงจะออกมาเป็นสีเหลือง
อ๋อโอ้ครับเห็นแล้วครับความมีเนื้อแดงมีกล้ามมีอะไรเห็นความแตกต่างกันอยู่
สีเหลืองเหลือง อ่า ครับ
มีแซมมาด้วย มีวัวนม
วัวนมเอาวัวนมเอาไว้เป็นแม่บุญธรรมแม่ตัวนี้คลอดมานมน้อย เราก็จะเอาวัวนมมาเลี้ยงแทน แม่เขาจะหย่านมออกเลยประมาณ7 วันครับให้เขากินนมน้ำเหลืองประมาณ7 วัน ก็จะหย่าแม่เขาออกแม่เขากลับสัตว์เร็วด้วย
อันนี้เป็นวิธีการที่ผมเพิ่งเคยได้ยิน
แต่วัวนมตัวหนึ่งเลี้ยงลูกได้ประมาณเกือบ3 รุ่น 4 รุ่นเลยครับ
โอ้โหใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขามี
ใช่ครับ
ช่วง lactation อยู่ที่305วัน
ใช่ใช่
เหมือนที่เราเรียนกันมาแล้วก็ใช้ช่วงเวลานั้นให้เขามาเป็นแม่บุญธรรม
ใช่ ใช่ครับแม่
อาหารที่ไร่นุชยบุตรใช้ ง่ายๆครับแต่ละวันมีอะไรบ้างครับ
ที่หลักๆจะกินอาหารข้น แล้วก็กินฟาง แค่นี้ครับ
อาหารข้นตัวนี้เปอร์เซ็นต์โปรตีน
16%
16% แล้วก็กินฟางมีหญ้าสดไหมครับ
หญ้าสดเป็นบางเวลา
เป็นบางเวลา
เป็นบางช่วงที่มีแค่นั้นครับ
ครับที่นี่ก็จะใช้
เป็นหญ้าของเราเองเป็นแพงโกล่า
แพงกูล่าเลยนะทุกคนครับมีที่นี่สุดยอดมาก ตรงนั้นก็เป็น เขื่อน กระเสียวนะครับ ใหญ่มากครับแล้วที่นี่บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยว จะพาทุกคนไปดูอีกที่ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นจุดที่ดูแล เป็น วัวสายประกวดใช่ไหมโจ
ครับผม
โจจะดูแลฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหที่สวยมาก ครับด้านนี้เป็นแปลงหญ้าที่เขาแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากครับว่า เป็น แต่ละจุดแต่ละจุดครับ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกคอกหนึ่งครับโรงเรือนอีกหลังนะครับเป็น โรงเรือนที่ดูแล นะครับ พ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์บราห์มันนะครับที่กลุ่ม ที่จะเอาไว้สำหรับการประกวดนะครับ ครับที่นี่ คืออากาศเย็นสบายมากครับเป็นโรงเรือนแบบ หน้าจั่วสองชั้นกลายนะครับบริเวณตรงกลาง ใหญ่งดงามมากนะครับ อันนี้เสาไม้แท้ๆไหมนี่ บัตโท
เป็นไม้ทั้งสอง
สวยมาก เดี๋ยวให้
ตัวพี่ประตูพี่นะ
เดี๋ยวให้น้องฟิวนะครับ ให้ได้ชมครับ สักตัวสองตัวหน่อย
เดินตามมา
นะครับ ครับ
โอ้เพื่อน
โอ้โห งดงามครับ นี่คือกว่าจะได้มาเนาะครับเนาะ นะครับ เป็น PZ 243นะ
อายุ
มาน้องสองสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเป็นอะไรดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อหนูชื่อสองนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นผู้จัดการฟาร์มนี้ค่ะ
ครับผม
ก็
ตัวนี้
ตัวนี้นะคะเป็นวัวประกวดค่ะ อายุ26แล้วค่ะ ท้อง7 เดือน
26 เดือน
7 เดือน
ท้องแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเคยประกวดมาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผลงานเขา ที่ผ่านมา
ก็ได้ที่สองค่ะ
อ่าฮะ อันนี้เป็นวัวที่เราบลีดขึ้นมาที่ฟาร์มเราเอง
ใช่ค่ะ ตัวนี้พ่อของเขาเป็น BRC 518/1ค่ะ เป็นกัปตัน
กัปตัน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ท้องแล้ว
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็หยุดประกวดแล้ว
ยังไม่หยุดค่ะ
ยัง
เอ้าเหรอครับ
อายุยังได้
ใช่ค่ะ มันช่วงปลายปีนี้ค่ะ ตอนนี้เขายังไม่มีสนามประกวด
เป็นช่วงพักฤดูกาล
ใช่ค่ะ จะมีช่วงตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยค่ะ
แล้วก็ แต่ตอนนี้เขาท้องแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็เอาไปประกวดได้
ใช่ค่ะ
โจ
อ๋
แปลงเก่า
ยิ่งมีลูกไวยิ่งได้เปรียบค่ะ
อ เพราะว่ามันจะมีการ
เพราะว่า
แปลงนี้ตัวแปลงเขียว
มันจะ
ขยาย ไหม
ด้วยที่ตัวเขาเองอ่ะมันต้องกินอาหารเยอะด้วยแล้วก็ แบบ มันจะผสมติดยากถ้าแบบใครแบบ
ครับ
ทำวัวได้ท้องไวกว่าอย่างเงี้ยมันก็จะได้เปรียบ
บัวอ้วน
แบบกับฟาร์มอื่นเงี้ยค่ะเป็นการแข่งขันอีกชนิดหนึ่งค่ะ
ครับ งดงามครับดู
มีกกหาง
สุดยอด
ใหญ่มาก
ดูมือ คือมัดกล้ามเขาสุดยอดมากครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เป็นวัวที่บรีดเกิดขึ้นที่ฟาร์มนะฮะอันนี้คือเป็นความโดดเด่นนะครับ สวยครับสวยมาก ขอดูมะพร้าวห้าวหน่อย ครับทุกคน อันนี้คือ รู้เลยครับว่าเป็นวัวที่ <laughs> นิ่งมากถูกฝึกมาเป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะว่าถ้าวัวตัวไหนที่ถูกฝึกมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตได้เป็นอย่างดีมากเขาจะนิ่งมาก
จะ
นะครับแล้วก็ไม่มีอันตรายกับผู้เลี้ยงด้วยนะครับเวลาเขาประกวด สวยมากอ่ะได้ครับวนมาเลยครับ ความโดดเด่นของเขาก็คือความเป็นมัดกล้าม นะดูครับ สุดยอด อันนี้ใครผสม
หนูค่ะ
สองผสมเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอด
หลอดเดียว
<laughs> ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียวโจบอก
ครั้งแรกแล้ว
ครับสุดยอดครับ ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมมานิเทศนักศึกษาสาหกิจศึกษาแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งบอกน้องว่าขออนุญาตถ่ายคลิปนะ <laughs> คือเราไม่ได้เตรียมกัน มาล่วงหน้าว่าจะต้องถ่ายทันทีอะไรประมาณนี้ พี่น้องทางอีสานเนาะ สังเกตนะครับว่าวัวทางนี้สีอะไรก็ช่างครับไม่ใช่โซนอีสานเนี่ยเลือกแต่สีแดงเท่านั้น โอ้ครับ เบอร์ตองเลยนะนี่ ไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะเดี๋ยว โอ้ สูงมาก เดินมาอีกนิดนึงก็ได้ครับมาเลยครับ
อะไรนะคะ
มาจะ ให้มีแสง
เดี๋ยวหน้าขึ้นข้างบนนะครับ
อ๋อ โอ้ดูครับหล่อแค่ไหนดูสาวๆกรี๊ดบ้างเลยครับด้านหลัง มีสาวๆตามด้วย
ข้างบนค่ะ
อ่ะน้องสองมา ที่นี่ถามจริงๆถามฟิลแล้วล่ะ ทำไมฉันไม่เกี่ยงกับว่าฉันต้องเป็นวัวสีแดงต้องเป็นวัวอะไรเงี้ยน้องสองว่าไง
เพราะว่า
ทัศนคติเรา
เพราะว่าที่ฟาร์มเนี่ยคือเขาจะเน้นเป็น เนื้อเป็นส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าวัวแดงมันจะได้โครงที่ใหญ่แต่ว่าเนื้อยังไม่เยอะเท่าวัวเทา
นั่น
แต่ว่าทางอีสานก็คนเขานิยมก็วัวแดงค่ะ
แล้วแพงกว่าวัวเทาด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ทั้งที่สุดท้ายก็คือ
สุดท้ายมันต้องไปเนื้ออยู่ดี
น่ะ
<laughs>
H ใช่ไหมตัวอะไรครับ
Heritage ค่ะเป็นตัวย่อของ
Heritage
ฟาร์มที่เอามาแล้วก็ตอง5/2เบอร์
อัน อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์นำเข้าเลย
ใช่ค่ะ
ครับความโดดเด่นของเขาคือ ที่เราเห็นด้วยสายตา ผมเห็นแล้วล่ะครับตัวนี้ครับความสูง
ใช่ค่ะความสูงโครงสร้างใหญ่
ความ smooth มากครับทุกคน
ค่ะแล้วก็มีลูกเขาด้วยนะคะ ลูกที่เขาทับเอง
จะให้ลูกเชื่องมาก
ใช่
ตอนนี้อายุเขาเท่าไหร่ถ้าเห็น
3 ปีกว่าแล้วค่ะ
3 ปีกว่ายังไปอีกไกล
ใช่ค่ะยังไปได้อีกค่ะ
ตัวนี้เฮียเอาเข้ามาเท่าไหร่
1.2 ล้านค่ะ
1.2 ล้านไม่มีทอน
เบ็ดเสร็จ
แต่คุ้มค่าครับราคาประมาณนี้แหละครับล้านบวกลบ
เบ็ดเสร็จ ค่ะ
ถ้าเป็นวัวนอกเนาะ ครับแล้วลึงเขาดีมากครับทุกคน นะครับ เฉียง45พันท้าย แสดงว่าผสมเก่งนะนี่ ดูแล้วจะผอมๆเหมือนคนดูแลนี่แหละคล้ายๆกัน มันยังไม่รู้เรื่องอีก ครับ อ๋อนี่คือตองห้าที่บอกว่าใช่ไหมไออ้อนบอกว่าเบอร์ตองเบอร์ตองนะบอกอ้อน อ๋อชอบเบอร์ตอง ทุกคนสังเกตดีๆนะครับว่าบราห์มันเนาะนี่ครับ ง่ายๆเลยครับความสูงความ smooth แล้วก็หลังจะต้องตรง นะครับ กล้ามเป็นมัดๆเลยแล้วอีกประมาณ2 ปีดูอีกนะครับใหญ่กว่านี้อีก เพราะว่าตัวนี้เขาเพิ่งอายุ3 ปี ที่นี่ก็คือ ใช้คุมฝูงด้วย
ใช่ครับ
ผสมจริงเลย แล้วก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายด้วย
มีครับ
ถ้าใครสนใจยังไงก็ค้นได้เลยนะครับทุกคนครับอยู่ใน Facebook ครับไร่นุชยบุตร
ใช่ครับ
อยู่ใน Facebook นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ โอ้ดูแลดีเท่านี้ ฟาร์มสะอาดสะอ้านมากครับทุกคน สังเกตว่าที่นี่ถ้าเป็นวัวกลุ่มนี้ฟิว เราจะพยายามให้เขาอยู่รวมกัน
อันนี้จะเป็นโซนวัวสาว
อือหืออือหือ
ใช่พอฝั่งนี้เป็นหย่านมพอได้อายุสักประมาณ12 12 13เดือนไปฝั่งนู้นพออายุได้ประมาณ15 14 15เดือนขึ้นแล้วก็มาฝั่งนี้รวมกัน
ครับ
มันจะฝูงหนึ่งพอดีครับ
อืม
อันนี้เพิ่งหย่านมมา5 เดือน
นี่ครับ
แต่พวกนี้6-7 เดือนนะครับ
6-7 เดือน
ใช่
6-7 เดือนเหรอครับนี่
ใช่
7 เดือน
ต้องหาสเกลไปเทียบแล้วให้โจไปอยู่ข้างๆก็ได้ <laughs> โจดูแลใช่ไหมเนี่ย ฮะเอาเข้าไปเกาให้น้องหน่อยเร็วจะได้เห็นเทียบสเกลได้ครับว่าวัว7 เดือนจริงเหรอฟิว
ครับ จุดเด่นของมันตัวนี้คือให้ลูกเชื่องเชื่องเกือบทุกตัวเลยครับ
สวยมากครับใหญ่มาก ตัวเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมครับตองห้าเมื่อกี้ฮะ
ใช่ ตัวนี้ใช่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 หมดครับ
โอ้โหดูครับ
จะเชื่องทุกตัว
เหมือนสนิมขึ้นคอนะคือเขาเป็นความย่น เนาะรอยหยักของเขา
โบ๊ทครับส่วนมากจะออกได้ลูกโบ๊ทเกือบทั้งหมดอ่ะ
นะครับ สวยมาก อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้อันนี้ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ โอ้ อนาคตพ่อพันธุ์
ครับ
ใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวค่อยติดต่อที่ฟาร์มแล้วกันนะครับ ครับอันนี้ก็ต้อง เข้ากระบวนการในการฝึกก่อนใช่ไหมครับให้เขาเชื่องแล้วก็
ใช่ครับต้องฝึกก่อน
ให้เขาเข้าเชือกให้ได้
พอหย่านมมาเราต้องฝึก
น้ำเชื้อเขาแพงไหม
หลอด
สองจำได้ไหม
ตอนนี้หลอด
500ค่ะ
หลอดละ500ใช่ไหม แต่ก็ด้วยความที่เป็นวัวนอกด้วยเนาะ
ค่ะ
ราคานี้แหละครับ
แล้วก็ผลงานก็มันก็ดีค่ะ
โอ้มันสุดยอดแล้วครับวัว7 เดือนทุกคนดู อ่ะให้ดูด้านข้าง
เข้าไปข้างในก็ได้นะ ตัวที่นี่ไม่เตะ
สวยมาก อันนี้ทุกคนวิธีการนะครับ อยู่กับวัวต้องคุยภาษาเขาให้รู้เรื่องว่าเขาจะมาไหมเราดูนะครับ ว่าจะมาไหมทุกคนดูนะโอ้โห วิ่งมาแล้ว
มาเลยมา
อ๋อพูดจริงนะนี่ ป๊าดแห่มาแล้วครับทุกคนโจได้เรียกไปนี้บ้างไหม มันมาไหมมันคุ้นเสียงมันพี่สองไหม
เรียกก็เรียกเหมือนกันครับ
บอกหรือว่าถ้าไม่มาร้องคาราโอเกะให้มันก่อนเลยยังไง
เปิดเพลงครับเปิดเพลงมันวิ่งมาเลยครับ
โอ้สุดยอด
นี่ชุดวัวสาว
สวยมาก บล็อกเดียวกันหมดเลยทุกคน ถามราคาได้ไหม บวกลบก็ได้
อืม
ไม่ได้
ถ้าเป็นวัวเทาก็ประมาณ150,000ขึ้นค่ะ
ที่เราขายตอนอายุเท่าไหร่
ก็ ประมาณ9 เดือน
9 เดือนขึ้น9 เดือนขึ้น
9เดือนค่อยมาจับไปค่ะเขาเลี้ยงให้ก่อน
อ๋อแสดงว่าเขาหย่านมอยู่ที่
5 เดือน
5 เดือนแล้วก็เขาก็จะอยู่
อยู่กับเรา
กั บครูฝึกกันแล้วกันพูดไง
ใช่ค่ะ
ครับใช่ใช่
กันแล้วกัน
ต้องฝึกให้เชื่องก่อน
เออ
แต่
ค่อย
ก็คือ
มาดูตัวมาจองก่อนได้
อื
ละ9 เดือนค่อยจับ
ค่ะ
ม วันนี้โซนสุดท้ายด้านหลังนะครับ
ไปไปไป
อันนี้เป็นกลุ่มวัวท้อง
จะได้ปล่อยลงแปลง
เสียดายครับช่วงนี้ นะครับทางการห้ามบินโดรนครับอยู่ในรถ ไม่ได้เห็นภาพสวยๆมุมสูงมันมีปัญหาอะไรไหมครับถ้าสมมติว่า เราเลี้ยงแบบนี้อยู่รวมกันแล้วเป็นวัวท้อง น้องสองว่าไง
เออ ก็คือว่าตอนแรกมันจะอยู่กระจัดกระจายกันหมดนะคะและทีนี้วัวท้อง วัวอันนี้ท้องสองตัวอันนี้ท้องสองตัวแล้วก็เลยเอามารวมกัน
อ่า อือหือไม่มีปัญหาการทะเลาะกันใช่ไหม
มีนิดหน่อยค่ะแต่ว่าเราต้องเฝ้าวันหนึ่งประมาณวันหนึ่งเพื่อให้
อ๋อแป๊บเดียว
ช่วงแรก
เขาจัดระเบียบฝูงให้ก่อนว่าใครจะเป็นหัวหน้าฝูงอะไรเงี้ยค่ะไล่ลำดับมา
อื ม ผมมาเจอวัวแม่พันธุ์ตัวหนึ่งครับเขาสวยมากครับโอ้โหครับรหัสเขาคือ PZ
035
035แล้วทำไมเขาต้องเขย่งขนาดนั้นล่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อ
โอ้
อายุเยอะ
035เราไม่ต้องตัดเขาใช่ไหมหรือยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกผสม ลูกผสม
ครับ
คือเขาปล่อยเฮียเขาปล่อยเขาตั้งแต่แรกๆแล้ว
โอ
อันนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณได้ลูกเขาประมาณ10
้
ตัว10 ตัวเฮียก็หยุด พอไม่ผสมแล้ว
อ๋อเป็นแม่ค้ำแม่คูณภาษาอีสานเรียก
ประมาณนั้นนะ
โอ้ครับ สุดยอดมากตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่น้องฟิวพอทราบข้อมูลไหม
ตอนนี้น่าจะประมาณ21 21ใช่21 ปี
21 ปี
ครับ
ฟ้าเทียบกับคนกับ89แล้ว90คนแล้วครับ
น่าจะแก่
เมียใหญ่อะเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ตาเขาไม่ใช่ไปต้องไปไอ้ลอกต้อลอกอะไรนะบ่นะ
นิดหน่อย
มองเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่แต่ยังฟาง
แต่ว่าข้อเนี่ย
โอ้ดูครับดู ยอดเยี่ยมครับวันนี้ครับที่ไร่นุชยบุตรนะครับวันนี้ขอบคุณน้องฟิวด้วยนะครับผม
ครับครับ
ครับผมคนบ้านเดียวกันสกลนครนะครับ
ครับ
ที่พาผมเที่ยวชมฟาร์มนะครับแล้วก็น้องสองครับผม น้องสองก็ไปอยู่โน่นแล้วครับผม <laughs> บอกให้มาปิดคลิปที่นี่ก็ยังเดินหนีอยู่ <laughs> โอเคน้องสองขอบคุณมากนะครับผมที่ดูแลลูกศิษย์นักศึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลใน คลิปครั้งนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับเด็กๆทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ